สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำยาป่ากินกันนะคะ ใส่ปลาเค็มค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ แต่สูตรมาดามไม่ใส่ปลาร้านะคะ ไม่ใส่ปลาอินทรีค่ะ ค่ะ ใส่ปลาอินทรีลงไปนะคะ หัวปลาอินทรีค่ะ แล้วก็ตีนไก่ค่ะ แต่ตีนไก่เราลวกน้ำก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเป็นเมือกนะคะ เวลาทำที่มันเหลือแล้วจะไม่ได้ มันจะไม่เหนียวค่ะ แล้วใส่ลงไปค่ะ เคี่ยวจนเปื่อยนะคะเดี๋ยวเราจะรอให้ตีนไก่เปื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพริกเครื่องแกงกันค่ะนี่เราทำเราก็จะใส่กระชายลงไปนะคะ ตำเครื่องแกงกันค่ะเราก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงใส่ประมาณขีดนึงก็พอนะคะ เผ็ดนะ พริกแกงไปค่ะแล้วก็ใส่เนื้อปลาค่ะ ที่เราแกะไว้นะคะ ปลา ใส่ปลานิลก็ได้ ปลาช่อนก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะแล้วก็โขลกรวมกันนะคะ ทีนี้ตีนไก่หม้อเราก็เดือดนะคะ ตีนไก่ก็เปื่อยแล้วนะ แล้วเราจะใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ อ่า ตะไคร้ลงไปค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่ปลาที่เราโขลกไว้ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปลาที่เราโขลกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราอย่าเพิ่งใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าปลาปลาอินทรีย์เขามีความเค็มอยู่แล้วค่ะ เราต้องลองชิมดูก่อน หอมมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ผงนัวลงไปนะคะ คนชอบก็ใส่นะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดฉีกลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะน้ำยาป่าใส่ตีนไก่ปลาเค็มแสนอร่อยนะคะ หอมด้วย บอกไว้ก่อนนะมาดามไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ แต่รับประกันทำขายได้เลยค่ะ ขายแล้วรวยค่ะ ถ้าชอบคลิปของมาดามก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ